สวัสดี วันนี้มาเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ได้เรียนในวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายไทยครั้งที่ 4 นะ อาจารย์สอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านจากยุคกลาง สู่สมัยใหม่ในยุโรป ศตวรรษที่ 16 ถึง 18 มีเรื่องน่าสนใจเยอะเลย
โห ฟังดูน่าสนใจ ครั้งนี้ว่าด้วยอะไรบ้าง เล่าสั้นๆได้ไหม
ได้สิ เริ่มจากยุคนี้เป็นช่วงที่สังคม เศรษฐกิจ และการเมือง เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากยุคกลางที่ศาสนายังครอบงำ กลายเป็นยุคที่มนุษย์เริ่มใช้เหตุผลมากขึ้น นักปราชญ์พยายามปรับจารีตประเพณีให้เข้ากับยุคสมัย โดยผสมผสานกับอำนาจนิติบัญญัติ และเชื่อว่ามนุษย์สามารถบัญญัติกฎหมายได้เอง โดยไม่ต้องพึ่งศาสนา
เอ้า แล้วศาสนายังมีบทบาทอยู่ไหม
มีสิ แต่ลดลง เช่น มีขบวนการล่าแม่มดตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 ยาวมาถึงศตวรรษที่ 18 ใช้การไต่สวนแบบไม่มีระบบศาลกล่าวหาที่ชัดเจน ตำราดังอย่าง Malleus Maleficarum ของ Heinrich Institoris ก็แพร่หลายเพราะเทคโนโลยีการพิมพ์ที่พัฒนาขึ้นในปี 1455 ส่วนคดีจอห์นดาร์ก 1430 ที่ถูกตัดสินว่าเป็นแม่มด 500 ปีต่อมา ศาสนจักรถึงยอมรับว่าเธอเป็นนักบุญในปี 1920
โห นานขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเรื่องกฎหมายโรมันล่ะ
กฎหมายโรมันยังมีอิทธิพลมาก นักวิชาการกลุ่ม Glossators และ Commentators ศึกษากฎหมายโรมันอย่างลึกซึ้ง ใช้หลักเหตุผลและความเป็นธรรม หรือ Equitas มาปรับใช้ เช่นหลัก Exceptio doli ที่ป้องกันการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต ถ้าอ้างสิทธิ์โดยฉ้อฉล จะถูกปฏิเสธด้วย Exceptio dolus ส่วน Commentators วิเคราะห์การละเมิดว่าต้องมีองค์ประกอบเช่น การกระทำผิด เกิดความเสียหาย และความเสียหายนั้นต้องเป็นสิ่งที่กฎหมายคุ้มครอง การถกเถียงแบบนี้เริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 ถึง 15 เลย
แล้วมันเปลี่ยนไปยังไงต่อ
ต่อมามีกลุ่ม Humanist ที่เน้นประวัติศาสตร์และความเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน ตามด้วยสำนักกฎหมายธรรมชาติ หรือ Natural Law ที่เริ่มในศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นักปราชญ์อย่างฮูโก โกรเตียส บอกว่าสัญญาเกิดจากความสมัครใจ ไม่ใช่แค่จารีตประเพณี เขายังยืนยันเสรีภาพในการเดินทะเล และการค้าระหว่างชาตินำไปสู่หลักกฎหมายระหว่างประเทศ เช่น สนธิสัญญาเวสต์เฟเลีย 1648 ส่วนจองโบดิง เสนอว่ารัฐคืออำนาจปกครองตามกฎหมาย ไม่ใช่ทรัพย์สินส่วนตัวของกษัตริย์
อืม เริ่มเห็นภาพ แล้วเรื่องการค้าและอาณานิคมล่ะ
การค้าทางไกลและเทคโนโลยีการเดินเรือเติบโตมาก เช่น คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสค้นพบอเมริกาในปี 1492 ทำให้โป๊ปออก Inter Caetera แบ่งโลกให้สเปนและโปรตุเกส แต่ฝรั่งเศสและอังกฤษไม่ยอมรับ ฟรานซิสคุส ซัวเรส เสนอว่าทะเลหลวงเป็นสาธารณสมบัติ ทุกชาติมีสิทธิ์เดินเรือ และเริ่มต่อต้านการค้าทาส ต่อมาฮูโก โกรเตียส และนักปราชญ์อย่างยองโดมัตกับโรเบิร์ตโปทิเย ก็พัฒนากฎหมายโรมันให้เป็นระบบ กลายเป็นรากฐานของประมวลกฎหมายแพ่งฝรั่งเศสในปี 1804
เดี๋ยว โรเบิร์ตโปทิเยนี่ใครเหรอ ได้ยินชื่อแล้วอยากรู้เพิ่ม
โอเค โรเบิร์ต โพทิเย 1699 ถึง 1772 เป็นนักกฎหมายและผู้พิพากษาฝรั่งเศสในยุคเดียวกับมองเตสกีเออ เขาเขียนตำราสำคัญชื่อ Pandectae Justiniana in Novum Ordine Digeste ที่จัดระบบกฎหมายโรมันใหม่ ให้กระชับและเข้าใจง่าย โดยยึดหลัก เคารพตัวบทเพื่อแสวงหาเหตุผล ไม่ใช่ยึดตัวบทแบบตายตัว เขาได้ชื่อว่าเป็น ปาปีเนียนแห่งสมัยใหม่ เพราะทำให้กฎหมายโรมันชัดเจนและเป็นระบบ ตำราของเขาแพร่หลายทั่วยุโรป และเป็นรากฐานสำคัญของประมวลกฎหมายแพ่งฝรั่งเศสเลยนะ
แล้วมีนักคิดคนไหนเด่นๆ อีกไหม
มีเยอะเลย เช่น มาเกียเวลลี่ เขียน The Prince บอกว่าการปกครองไม่ต้องยึดศีลธรรม แค่รักษาอำนาจไว้ก็พอ ส่วนโทมัส มอร์ เขียนยูโทเปีย เสนอการปกครองที่สันติและเป็นธรรม โทมัส ฮอบกับจอห์น ล็อก ก็พูดถึงสัญญาประชาคมที่เป็นรากฐานของรัฐสมัยใหม่ และฮูโก โดเนล ที่จัดระบบกฎหมายโรมันใหม่ โดยเน้นสิทธิส่วนบุคคล ถือเป็นจุดเริ่มของมนุษยนิยม
โห เยอะแยะเลย แล้วมันนำไปสู่ประมวลกฎหมายยังไง
การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ ปูทางสู่การจัดทำประมวลกฎหมาย เริ่มจากเดนมาร์ก 1683 สวีเดน 1334 ปรัสเซีย 1794 และที่สำคัญคือ ประมวลกฎหมายนโปเลียน 1804 ที่รวมกฎหมายโรมัน และจารีตประเพณีไว้อย่างเป็นระบบ ต่อมาก็มีประมวลกฎหมายเยอรมัน 1900 สวิส 1907 และของสยามเราในปี 1926 ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากแนวคิดเหตุผลนิยม และการพัฒนาระบบกฎหมายให้สอดคล้องกับยุคสมัย
ว้าว เข้าใจภาพรวมแล้ว แล้วครั้งหน้าจะเรียนอะไรต่อ
ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์กฎหมายไทย ไว้เข้าเรียนนะ
โอเคขอบคุณมากที่เล่าให้ฟังคราวหน้าจะไม่พลาดแล้ว
เยี่ยมเลย ไว้เจอกันนะอ้ออย่าลืมไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะ